สวัสดีตอนเช้านะครับหกโมงกว่านะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ดวงเริ่มเทิมเลยนะครับ ผ่านกล้องนะถึงจะมองเห็นนะครับ เพื่อนๆชัดเจนนะครับ ที่สวนทุเรียนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์หรือสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ของเรานะครับ โอ้โห อันพระอาทิตย์ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ นะครับ กับทุเรียนสวนของเรากำลังจะ ฟื้นตัวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ฤดูฝนความชื้น มีสันความชื้นดีนะครับ เพราะว่าทุเรียนก็จะ ฟื้นและเจริญเติบโตได้ดีเรื่อยๆนะครับนะครับ จากที่ใบไม่มีใบเล็กๆนะครับอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีใบนะครับ เป็นบางต้นนะครับอ่าบางต้นก็ ยังไม่ฟื้นนะครับ บางคนบอกว่า ปลูกใหม่นะครับ แต่ถ้าปลูกใหม่ก็ใช้เวลานานนะครับ ถึงจะโตขนาดนี้นะครับ <laughs> ครับ ก็ถ้าทุเรียนไม่ป่วยมากนะครับ ไม่อาการไม่หนักมากก็ เลี้ยงดีกว่านะครับ เนี่ย เริ่มฟื้นครับ อ่า เพราะว่าถ้าทุเรียนป่วยหนักๆเออ อ่า อย่างนี้ก็ อีกใบชุดใบเดียวก็หนาตึ๊บนะครับ นี่แค่ใบชุดแรกนะครับ อ่า ที่ป่วยนะครับ อ่า แต่ลักษณะนี้ก็จะนานหน่อยนะครับ อ่า นานหน่อยนะครับ ฟื้นยากนะครับ ต้นนี้ ยังไม่มีทีท่ากระดิกเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบเพื่อนๆว่านะครับ ปลูกใหม่ หรือ ลองดูก่อนนะครับ เราต้องผ่านประสบการณ์ด้วยตนเองถึงจะ แน่ใจนะครับ ส่วนต้นนั้น ใบแก่และ เตรียมแตกยอดใหม่นะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยก็จะแตกยอดใหม่ ดูนะครับพระอาทิตย์ ดวงโตมากนะครับ อ่า ถ้าเป็นฤดูแล้งนะครับ คงร้อนน่าดูนะครับ ถ้าดวงโตขนาดนี้นะครับ บางต้นก็ ฟื้นเร็วนะครับ อ่า ฟื้นเร็ว ตามจริงก็ ถ้าดูแลไม่ถูกหลักนะครับ ก็ยกสวนนะครับ ตายยกสวนนั่นเองนะครับ อ่า ต้นนี้ก็แห้งไปซีกหนึ่งนะครับ ทรงก็ทรงคงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราตัดกิ่งที่แห้งออกนะครับ ก็จะไม่ได้ทรงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ต้นเหลือนะ พอได้ อ่า ผลผลิตนิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่ามันไปหมดทั้งสวนนะครับ อ่า ส่วนต้นนี้ก็มูซันคิงนะครับ ตอนนี้ใบก็หนาแล้วนะครับ แต่ใบยังเล็กอยู่นะครับ อ่า เพราะว่า กิ่งแห้งไปปลายยังเห็นอยู่นะครับ เพื่อนๆ เต็มเลยนะครับ แต่ยังไม่แห้งถึงกิ่งใหญ่ โชคดีไปนะครับ มีต้นเดียวนะครับ ใบเชยชม อ่า มูซันคิงก็ทนกว่าหมอนทองนิดนึงนะครับ ทนแรงกว่าหมอนทองนะครับ นิดนึงนะครับ เพราะว่ากิ่งก็แห้งแค่ปลายๆนะครับ แต่ถ้าแรงไปอีกสัก อ่าสองอาทิตย์ ยกสวนแน่นอนครับ พอดีฝนมาช่วยนะครับ อย่างนั้นก็แย่เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้มูซันคิงก็ฟื้นตัวได้นะครับ อ่าบางต้นก็ฟื้นตัวได้เป็นระดับนะครับ อ่าบางต้นก็ยัง ยังไม่ยังไม่ฟื้นดีนะครับ แต่ยังไงก็ อ่าพอใจอยู่นะครับ ที่เขาฟื้นตัวได้นะครับ ดีกว่าไม่ฟื้นเลยนะครับ อ่านี่นะครับ